โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจขอเลือกเกมเวลาสี่ทุ่มครึ่งฟุตบอลลีกของสกอตแลนด์เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับกลาสโกเซลติกจะเปิดบ้านเจอกับคิลมาน็อกเซลติกเนี่ยอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมา ห้า เกมครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุด ถล่มเชลซีมา สี่หนึ่ง ด้วยนะครับบรนแดน โรเจอร์ยังมีผู้เล่นตัวหลักเต็มทีมนะครับ ประตูอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลกองเกมรับก็เป็นเลียมสคาเรส ตรงกลางคัลลัมแม็กเกรเกอร์แมทธิวโอไรลี่เลโอฮาตาเตะตัวญี่ปุ่นนะครับแนวรุกก็นำโดยเจมส์ฟอเรสแล้วก็สองนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับไดเซนมาเอดะกับเคียวโกะฟูรุฮาชิก็พร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับคิลมาน็อกอุ่นเครื่องมาถึง เก้า เกมครับล่าสุดก็ลงเล่นในยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยนะครับในรอบคัดเลือกเดเล็กเอ็มซินเนสกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักแดนกลางอย่างแบรดลีออนเดวิดวัตสันนะครับสามแนวรุกมีดานิเอลอาร์มสตรองแมทธิวเคนเนดีกองหน้าเป็นคายวาเซลครับฤดูกาลที่แล้วเจอกัน สี่ นัดเซลติกชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองกลาสโกเซลติกเป็นต่อแน่นะครับแพ้ หนึ่ง เกมฤดูกาลที่แล้วคือการไปเยือนนะครับแต่ว่าคิวมานอกมาเยือนเซลติกทีไรโดนทุกทีครับแล้วพี่เจตมองว่าเซลติกเล่นในบ้านนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับเบรนแดนโรเจอร์ก็ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับน่าจะเป็นงานไม่ยากของกลาสโกเซลติกจะเปิดบ้านชนะขาดอย่างน้อย สอง ประตูแน่ๆครับเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์กลาสโกเซลติกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย